ประชาชื่นวัฒนาก็คือของอาจารย์วาสนา โรงเรียนเนี่ยเป็นของอาจารย์วาสนา รองเท้าสีแดงแต่มันใส่ได้ทุกสีแต่มดไม่เคยใส่นะสีแดงอ่ะ
ถามอยากรู้เลยกี่คนพี่ตอนนั้นประมาณพี่
ถ้ามาตอนปี33อะไรเงี้ย เริ่มแบบหลัก20ขึ้นแล้ว แต่แค่ช่วงเทอมแรกนะ พอ ผ่านไปเทอม2ก็เริ่มหดหายไป
เขาแล้วหดหายเนี่ยพี่เขาได้ช็อปไปไหม
ได้เลยแบบมาเรียนแล้วอ่ะ
ได้ช็อปไปด้วย
เยอะบางคนก็เรียนเนี่ยแต่ไม่ค่อยมา แต่พอวันสอบเฮียเรียนห้องเดียวกูเหรอวะเนี่ย เวลานี่เขาจะเขียนเลยทปชสายลม2เทคโนประชาชื่นสายลม2อะไรเก่งเขาจะเป็นคน
อ๋อ
เริ่มต้นมาเลย
ไม่ใช่ครับ
สากลไม่ได้ยกมันห้องนึงมันมีแค่ไม่กี่คนมัน
อ๋อ
บางครับบางกนกครับ ช่างไฟรุ่น24ครับ
เกี่ยวกับเครื่องมือช่างเครื่องมือก่อสร้างเนี่ยพี่ยังมีอะไรได้ใช้อะไรอยู่บ้างไหม
ก็ใช้ครับ
อย่างเช่นอะไร
เอามาทำซ่อมรถมั่ง
พวกไขควงพวกสว่านอะไรพวกนี้ทุกวันนี้เครื่องมือช่างมันหลากหลายมาก
ต้องมีติดบ้านเลย
ต้องมีนะครับ
ชื่อคาวบอยอินทระ
ครับผม
แก๊ง80ครับ
โอเคครับ
ซุปเปอร์ทูเครื่องมือช่างเครื่องมือก่อสร้างครบวงจร
ครบวงจร
รายการอะไรเนี่ยพี่ ไปถ่ายที่วัดไผ่ตัน ก็นั่งตรงกลางซอยก็เลย <laughs> เราเล่าอยู่คนเดินผ่าน
คนเดินผ่านกล้องอีกเลย
เพื่อนพาเดินอ้อมไปข้างหลังโรงเรียนใช่ไหม แล้วไปเข้าตรงคลองอ่ะ แล้วไปลัดอีก
รอบอ้อมรอบครับแต่ตรงกลางอ่ะเขาโดนเวรคืนเนี่ยตรงใช่ไหมโดนเวรคืนไปแล้ว ก็เลยได้แค่ยังอยู่กันรอบๆอยู่ แต่ร้านเก่าแก่อะไรยังอยู่ในนั้นกันหมดนะ แต่ก็เหลือน้อยลง นี่มาหาพี่มดก็ ขาดขวางทางเขาอยู่เนี่ย แต่พี่มดอยู่ตั้งแต่รายการที่ตอนแรกๆอะพี่ผมกล้อง อันแค่เนี้ย
ที่เดินถือกันแบบ
แล้วตอนนั้นผมก็ ยังไม่ค่อยกล้าคุยกับชื่นแต่โอ้โห ถือแบบเหงื่อท่วม ถือเป็นชั่วโมงอ่ะ ไอ้พุทธอ่ะพุทธภูมิกับครับ เป็นพิธีกร เอาผ้ามาปิดให้มาโปะให้บอกว่าถ้าอยู่ใน กองถ่ายเขาใช้ผ้าเย็นมาโปะนะ โอ้โหแล้วตอนนั้นกล้องมันตัวมันเล็กไงแล้วมันร้อนเร็ว โอ้โหผมก็ไม่กล้าจะพูดไม่กล้าแอะไม่กล้าถามไม่เลยเพราะโอ้โหชื่นอย่างนั้นเลย มันไม่เคยไปนั่งกับชื่นเลยไง
กล้อง 4K
นี่ก็ 4K แต่ตอนนั้นมันเป็นของโซนี่ อืม ครับ ตอนนั้นก็ไม่กล้าคุยพี่มดนั่งกันเกรงเกรงถือว่าเกรง แต่ตอนนี้ผมก็หลายปีแล้วที่บอกว่าพี่มดตั้งแต่พี่มด48 49ตอนนี้พี่มด55แล้ว
54 55
54 55พี่มดที่ผมบอกครับวันนั้นที่คุยเรื่องที่สนามบอลนะพี่ที่ ผมถามคำถามวันนั้นแปลว่าพี่มดเป็น คนที่ดังตั้งแต่สมัย ยังไม่มีโลกโซเชียลสมัยผมเรียนเลยนะครับ สมัยผมเรียนที่อินเลย มดชื่นโอ้โหดังมากนะประธานมดเนี่ย ที่บอกครับมันเขาขอให้ผมมาถามใหม่ถามแบบ ยาวๆสักนิดนึงเกี่ยวกับประธานมด อ๋อ
เริ่มแรกก็ไม่ได้เป็นประธานอะไรก็เป็น จับแก๊งกันอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนก็เฮ้ย ประธานแก๊งอะไรเงี้ยเรียกให้เป็นประธานแก๊ง
เพราะพี่มดแบบออกมาจากสากลมาตอนนั้นนะครับ
ใช่มด
ขอโทษพี่มันดูนั่นไปหรือเปล่า
ครับ เพราะตอนเรียนสากล ชื่อเนี่ย แก๊ง66เนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนกัน
อืม
เขาจะเป็นเด็กปิ่นเกล้ามาด้วยกันหมด แต่แยกมาเข้าสากลแยกมาเข้าชื่น
อ๋อ
แต่ด้วยตัวมดเนี่ยจบขาสั้นจากประชาชื่น ก็เลยรู้จักกันเยอะนะ
เป็นลูกหม้อไปอีก
ใช่ แต่พอมดกลับมาเรียน พวก ปี3ปี2อะไรก็เป็นเพื่อนมดเป็นชื่นพวกปิ่นอะไรพวกแก๊ง66อ่ะ
อืม อ๋อ ก็คือเป็นรุ่นพี่เป็นตอนพี่มดมาเรียนปีหนึ่งอ่ะเขาเป็นรุ่นพี่
ก็เลย พวก มดมาเข้าปี2เลย
อ๋อ อ๋อเข้าปีสองเลย
พวกนั้นก็เป็นรุ่นพี่ไปแต่ก็คือเพื่อนกันนี่แหละ
อืม อืม
ก็นะก็เป็นแก๊งมันก็เลยเป็นแก๊งใหญ่66มันก็จะ เจอแทบทุกวันผ่านนู่นผ่านนี่บางทีตีนแถว35โบอะไรเงี้ย
อืม แก๊งใหญ่สุดคือ66อะพี่ ถามจริงพี่ตอนนั้นมันพี่มีรอบเดียว
ใช่ ใช่ครับ
รอบเดียวใช่ไหม
รอบบ่าย
รอบบ่ายตอนนั้นพี่มดมีจำได้พี่มดมีสองอันเนี้ยที่ยังไม่ได้ถาม
มันมีเช้า
ไม่มีสองแผนกอะพี่
ใช่
ตอนนั้นนะครับ
ก่อนหน้ามดจะไปลงอ่ะ มีช่างสำรวจกับสถาปัตย์
ทางสำรวจ survey เงี้ยพี่
ใช่ survey เปิดถึงปี3ปิด32อ่ะ32คือไม่รับ survey แล้ว
อืม
แล้วพอเป็นรถไปเข้าก็เหลือสถาปัตย์เพราะว่าเลยลงสถาปัตย์
อืม
เพราะว่าวุฒิช่างสำรวจจากสากลไปลง โอน
อ๋อก็โอนไป
ไปสถาปัตย์
อืม ครับคุณยายมาโผล่มาดูเหรอ
เมื่อกี้กดดูไม่เป็นไร
อ๋อ อืม
ผมว่าเป็นแก๊งหก กลับบ้านอะไรเงี้ยเลย ตอนแรกก็ไม่ค่อยจะจ่ายค่ารถเมล์กันแล้วหลังเราก็แบบ ได้มันต้องจ่ายบ้างก็เลยแบบ มีเหรัญญิกคอยเก็บกันเนี่ย
อืม
ก่อนจะขึ้นรถเนี่ยให้คนละ2 บาท3 บาทแบบรวมแบบ
อืม
ให้ได้แบบครึ่งนึงอ่ะ
อืม
ตอนนี้เหรัญญิกก็ต้องมีประธานแก๊งอะไรเงี้ยเลยแต่งตั้งกันขึ้นมา
อ๋อ ตอนนั้นหกชื่นเขาอย่างที่บอกก่อนหน้าพี่มดเข้าเนี่ยยังเป็นช็อปสีเทาอะไรเงี้ยครับ ใช่ไหมฮะหรือ
ช็อปมันเป็นสีเทามันมาก่อนหน้านานแล้วล่ะ
อืม อืม เขา แล้วพี่มดอีกนิดนึงตอนพี่มดเข้าก็คือเป็นดำแล้ว
ใช่
อ๋อ อืมโทษครับโทษครับ
ปี32เป็นโหวต อาจารย์ใหญ่
ปี 2532อืม
ให้โหวตอาจารย์จะ ไม่ได้แบบ มันมาเรียนกันเนี่ยมันไม่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนอ่ะ
อืม
เขาเลยอยากให้เป็นเอกลักษณ์เป็นมีเสื้อช็อปของเราเองอะไรเงี้ย
อืม
ก็โหวตมันก็โหวตได้สีดำกันนี่แหละ เขาเลยไป ยื่นกระทรวง จดลิขสิทธิ์เป็นเสื้อช็อปสีดำอะไรเงี้ย
อืม อ๋อจดลิขสิทธิ์เลย เออครับแล้วตอนจบเทาอ่ะพี่พอรู้ไหมว่าตอนพี่มดเรียนขาสั้นเงี้ยตอนนั้นเขามีแก๊ง66กันอย่างพี่อะไรเงี้ยครับ
มันก็มีแล้ว
อ๋อมีแล้ว
แต่มันจะน้อยอ่ะ
อืม
ตอนที่บอสอยู่ขาสั้นเทคโนตอนนั้นแบบ เสื้อ Free Day แต่ยังไม่ค่อยได้เซิร์งเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เซิร์งบ้างเป็นส่วนน้อย Free Day แต่งตัวกัน Free Day รุ่นนั้น
อืม
มันจะเป็น โรงเรียนเช่าอยู่มาเช่าตึก เทคโนยุคแรกๆอ่ะ
อืม
อาจารย์ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมาเช่าตึกมาเช่าเปิดเทคโน
อืมยังไงนะพี่คือก็ตอนเช่าต้องประชาชื่นวัฒนาเงี้ยฮะ
อาจารย์ชื่อวัฒนาก็คือของอาจารย์วาสนา โรงเรียนเนี่ยเป็นของอาจารย์วาสนา
อืม
แต่เทคโนมาเปิดตอนแรกอ่ะมาเช่าตึก
ของอาจารย์คนอื่นเงี้ยฮะ
มาเช่า อาจารย์ที่อื่นเนี่ยมาเช่าเปิดเทคโนโลยีประชาชื่น
อื
มาเช่าอาจารย์วาสนาเนี่ย
ม หลังจากสมมติมสามจบไอ้ยมสามเลิกเรียนม ใช่ไหมฮะ
เทคโนก็เข้าบ่าย 3เลิก 2 ทุ่ม
ก็คือสลับกันแต่ค่าเทอมจ่ายคนละคนนี้
ใช่ ใช่
อ๋อ <coughs> อืมนึกออกแล้วอ๋อ
พอมาปี3 31จะเข้า32เนี่ย อาจารย์ใหญ่เขาก็ยึด
อ๋อเอา
เอาคืนนะเอามาทำเองอ่ะ
อืม ก็เลยเปลี่
ก็เลย
ยนสีเสื้อด้วย
ใช่แต่ก็จะมีรุ่น8กับรุ่น9ที่เข้ามาจบของอาจารย์วัฒนา
ช่วงที่เปลี่ยนถ่าย
ใช่
มาจบ เป็นของอาจารย์วัฒนา
ใช่
อ๋อ
แล้วเป็นช่วงที่มดเข้าไปเรียนพอดี
อืม ครับพอนึกออกแล้ว
แบบช่วงนั้นพอเป็นอาจารย์วัฒนาพอช่วง ผมมดไปเรียนว่าไงช่วงประชาชื่นเริ่มเซิงมาก
ผมว่ามันเหมือนเปลี่ยนโง่เฮงมาพี่โง่เฮงแบบจากเสื้อช็อป ดูรัผมไม่ได้ว่าคือราศีตอนนั้นนะช็อปเทาตอนนั้นมันดูแบบ
ก็ ใช่
ดูไม่ดุอ่ะ
พอเป็นช็อปดำแล้วมันดูดุแล้วมันดูแบบ
ดุไปเลย ดูพลังมาอะไรเงี้ยผมว่า
เข้ม อ่า
โอ้โหตอนผมคิดนะโอ้โหช็อปคือตอนผมมาอยู่อินแล้วโอ้โหทำไมชื่อมัน ถึงใช้ช็อปดำมันดูแบบดุจนจังเลยวะพอทุ่งเลี้ยงก็ช็อปน้ำเงินช็อปอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบ สีสัน
แล้วมายิ่งมาช่วงนั้นมันเป็นช่วง Super Black คิดมาพอดีอ่ะ
อืม
โอ้ช็อปดำเกงดำ
บทแดง
ปวดแดง
คือภาพมันติดตาแต่ว่าแต่ใจผมนะผมชอบนะพี่ใส่501แบบ ซิดๆหน่อยแล้วก็ช็อปดำบทแดงโอ้โหผมบ๊อบเจ็ดเค โคตรน่ากลัวเลย
แต่มันเป็นที่นิยมรองเท้าสีแดงแต่มันใส่ได้ทุกสีแต่มดไม่เคยใส่นะสีแดงอ่ะก็ Converse
อ๋อ
มดไม่แดงเขาจะเป็นสีเทาสีขาวสีเทาอ่ะไอ้สีครีม
อืม อืมโทษครับ
สีครีมแบบคลุกฝุ่นหน่อยอะไรเงี้ยให้ดู
อ๋อ เขาพี่มดเป็นคนเหมือนยุค80ด้วยแหละ ใช่ไหมฮะ เหมือนกับยุค เจนประมาณ90เนี่ยก็จะเริ่มแบบ
อืม
แต่งตัวกันค่อนข้างคือชื่อเนี่ยเหมือนแต่งตัวค่อนข้างเฟี้ยวค่อนข้างเฟี้ยวกันเพราะแต่งตัวด้วยฟรีเดย์ด้วยแล้วก็เหมือนสากลน่ะ
ใช่
แต่งตัวกันอยู่โซนจตุจักรอะไรประมาณนั้นนะครับ หาของแต่งตัวเข้าเรียนได้นั่นได้อะไรเงี้ย
แฟชั่นแฟชั่น ยุคแรกๆอาจารย์เขายังไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่
อ๋อ
ก็เลยอิสระ free day ยังไงก็ได้ขอให้เป็นเสื้อช็อปเข้ามาโรงเรียนอะไรเงี้ย
อย่างที่เคยพูดไปว่าต้องช็อปโรงเรียนเนี่ยที่คือพูดกับพี่
เพราะเขาไม่อาจารย์เขาไม่ชอบให้ใส่โรงเรียนอื่น
ทาง
ไม่ชอบให้ใส่ที่อื่น
อืม
ที่ใส่กันนั่นก็คือใส่เล่นโชว์ใส่เข้ามานี่อาจารย์ใหญ่เห็นยึดเลยนะ
อืม แต่ช็อปปีนี้เป็นหลักเลยฮะ <laughs>
นั่นมันเป็นยุคแรกๆเลย
อ๋อ
ยุคที่แบบชื่น ปี32 33 34 35อะไรมาอย่างเงี้ย
อืมครับพี่ก็คือเมื่อกี้ที่คุยไว้เรื่องเกี่ยวกับตอนเปลี่ยนถ่ายผมพอรู้แล้วว่ามาใส่ช็อปดำตอนปี2532แล้วแก๊ง66ที่บอกว่าตอนแรกก็ไม่มีคนตอนนี้ที่พี่มดอยู่ก็คือ คนเพียบ แก๊งใหญ่ ปิ๊กผมถามอยากรู้เลยกี่คนพี่ตอนนั้นประมาณพี่
ถ้ามาตอนปี33อะไรเงี้ย เริ่มแบบหลัก20ขึ้นแล้ว
อืม
แต่ถ้าช่วงเทอมแรกนะ พอ ผ่านไปเทอมสองก็เริ่มหดหายไป
อืมเขาแล้วหดหายเนี่ยพี่เขาได้ช็อปไปไหม
ได้แบบมาเรียนแล้วอ่ะ
เหรอ ได้ช็อปไปด้วย
บางคนก็เกมบางคนก็ออกบางคนก็อะไรเงี้ย
อืมเคยเช็คมาไหมว่าเฮ้ยยังไม่ได้ช็อปหรือว่าได้ช็อปใครช็อปมันหลุดไปแบบ เขาไม่ได้ยัง
ไม่เคยคือส่วนใหญ่ พอเข้าเรียนมาจ่ายค่าเทอมครบอะไรป่ะ พอ เสื้อช็อปเสร็จอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์เขาแจกทุกคนอะใครที่จ่ายค่าเทอมครบอ่ะ
เหรอฮะ
เขาก็จะให้ทุกคน
รุ่นพี่มียึดบ้างไหม
ไม่ค่อยมีตอนรุ่นพวกผมไม่มี ไม่รู้รุ่นหลังๆเขาทำกันบ้างหรือเปล่า
อืม อืมครับ อ่ะพอตอนผมเข้ามาที่อินนะพี่ เข้าปีหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าสายชื่น คือเข้ามาเรียนเนี่ยจ่ายตังค์ปุ๊บได้เสื้อช็อปแล้วก็ กลับไปเนี่ยทางที่อินเขาพูดกันนะพี่ ว่าเป็นสายชื่นหรือเปล่านู่นนี่นั่นเขาจะเช็คกันอย่างเงี้ยที่อินที่ชื่นมีมาแบบอย่างเงี้ยครับแบบเข้ามาเรียนเนี่ยจ่ายตังค์ ไปละ
ก็ไม่ค่อยมีแต่มันพูดแหย่กันเล่นนะสายอินอะไรเงี้ย
<laughs> สายอินสายชื่นเอ๊ะผมคิดในใจมันจะมีขนาดนั้นเลยวะ มันแต่ก็พอมาเรียนเจ็ดสีไม่ใช่พอมาที่เจ็ดสีอ๋อรู้แล้วก็คือเข้ามาจ่ายตังค์
คนได้ซื้อแล้ว
ได้เสื้อแล้วไป
ไม่เรียน
แต่ก็ไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งผมก็เลยอ๋อ มันมีแบบนี้นี่เอง อืม
มีเยอะบางคนก็เรียนเนี่ยแต่ไม่ค่อยมาแต่พอวันสอบไอ้เหี้ยเรียนห้องเดียวกูเหรอวะเนี่ย
ประมาณเนี้ย อ๋อ อืม อืมครับ
แต่พวกนั้นจบนะไอ้พวกมาทุกวันอย่างมดยังไม่จบ
อ่ะ อืมไม่น่าเชื่อนะพี่มดไม่จบอ๋อเพราะพี่มดอยู่6 ปี ครับ
<laughs> เกมบ้าง หนีบ้าง
อ๋อแต่ไม่
โดนพักกันเรียนยาว
อืม แต่ปุ๊บแต่หนังภาพยนตร์สี่จริงๆนะพี่อย่างพี่มดไปเจอบิลลี่ในคุก
ๆใช่
ไม่เมตตาใช่ไหมพี่ นั้นเกมเรื่องอะไรนะ
บ้านกรุณาบ้านกรุณาถ้าเกมทำร้ายร่างกายเนี่ยตอนจากสากลนะ
อืม ครับ อ่ะไปเรื่องนี้เรื่องของเรื่องนะพี่ที่ มันอยู่ในใจตลอดนะครับเรื่องที่ผมอยากรู้เลยเนี่ยพี่ก็ได้คุยกับพี่มดเต็มๆมาทีพี่มดผม สมัยก่อนอ่ะมันจะมีบล็อกหนึ่งอ่ะพี่ที่เขียนสายลมสอง
อ๋อเป็น
ยุคสายลม
ชื่อรุ่นเจ็ด
อืม
พวกเก่งนักรบ
อืม
เก่งนักรบนี่ก็ไม่คนชอบสายลมมั้งหรืออะไรนะ
อืม
เขาจะเวลานี่เขาจะเขียนเลยทปชสายลมสองเทคโนประชาชื่นสายลมสองอะไรเก่งเขาจะเป็นคน
อ๋อ
เริ่มต้นมาเลย
ผมก็นึกว่าสายลมยุคนั้นมาเข้าเหมือนสากลแบบยกมา
มันรุ่นพี่ก็อาจจะมีบ้างนะแรก
อืม
แต่เทคโนเนี่ยเริ่มมาเซิร์งรุ่น7เลยนะรุ่นพวกเก่งนักรบรุ่นพวก เนี่ยแต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นที่จะไปปะทะอิน
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นไทยวิจิตรไทยสุริยะอะไรเงี้ย
อืม
บูรณพลปาปาย
อืมครับ อ๋อก็คือสายลมสองไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ที่คิดกันว่าสายลมยกโรงเรียนเหมือนกับเหมือนสากลมาลงเงี้ยครับ
ใช่ไม่ใช่ ใช่
ไม่ใช่ครับ
สากลไม่ได้ยกมันห้องนี้มันมีแค่ไม่กี่คนมัน
อ๋อก็คือมากันไม่เยอะ
ใช่ก็หลักแบบ แต่ก็มีมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ เราก็สรุปก็คือสายลมสองไม่เป็นพี่เก่งนักรบ
ใช่เป็นคนนิยมชมชอบเป็นคนตั้งขึ้นมา
อ๋อเลยทำบล็อกทำอะไรพวกนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ อ่าแล้วอันเนี้ยเขาฝากถามมามีสองคนใช่ไหมพี่เก่งนักรบกับเก่งนักหลบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
นักรบไม่ใช่ว่าไม่เซิงนะ นักรบนี่ก็ตัวเซิงเลย แต่คือมันมีนักรบแล้วก็เลยว่าตั้งนักรบขึ้นมา
อืมไม่ในอินเขาพูดกันต่อในคลิปแหละผมก็ไม่กล้าเอาลง ผมว่าเจอพี่มดแล้วถามดีกว่าก็คือเขาบอกว่านักหลบนะคือมันหาตัวเขาไม่ค่อยเจอ
ใช่
เหรอฮะ
เก่งนักรบนี่ไทยยานนท์เก่านะ แล้วไปสากลได้แป๊บหนึ่งนั้นแล้วก็มาชื่น
อ๋อ อืม
บ้านอยู่อินทรา25
อ๋อโอ้โห
รู้จักกับผมมาก่อนรู้จักกับมดมาก่อนเลย
อืมอ๋อก็เป็นเรียนด้วยกันกับสากลรุ่นสุดท้ายมาก่อน
ใช่แล้วรู้จักกันมาก่อนมาเจอกันที่ชื่นเนี่ย
อืมครับแต่เขาพูดมาแล้วพูดในคลิปมาแล้วแต่ผมไม่กล้าเอาตัดเอาลงจริงต้อง
เป็นฉายาเขาไง
อ๋อเขา
แต่เขาตัวเซิงเลย
อ๋อ <laughs> เขามาจากสากลด้วย
ไทยนนท์
ไทยนนท์อีกโอ้โหแต่โรงเรียนนี่จนสุดท้ายที่ชื่นจบไหมพี่
น่าจะไม่
ไม่เหมือนกัน
หายไปก่อน
อ๋อตอนนี้ยังอยู่ไหม
น่าจะเกมไปก่อนตอนนี้น่าจะเสียไปแล้วมั้ง
เอาละโอ้ ครับ แล้วทางก่อนรุ่นพี่เขาพูดถึงกันมาว่าเขารู้จักอยู่คนนี้อะไรเนี่ยนะครับ
บิลลี่รู้จัก
เออไม่ได้รู้จักใช่ไหม
เขาก็จะย้ายนนท์มา
อ๋อ รุ่น รุ่นบิลลี่
น่าจะรุ่นพี่ เพราะตอนนั้นบิลลี่ยังขอสออยู่เปล่า
อ๋อ
หรือไม่ก็รุ่นเดียวกันแหละเพราะบิลลี่เขา
อืมใช่ครับเขาก็ วนไปวนมาอยู่ เท่าไหร่แล้วต้อง16คัดทีหนึ่ง อืม